วันพุธ คนวันพุธนะลูกนะครั้งที่แล้วป้าบอกว่าคนวันพุธเนี่ยงานเข้าอยู่ในเกณฑ์ที่ขึ้นไปในสังคมที่ไม่เคยมีคุณจับเอาไว้อยู่ไหมเห็นไหมป้ายังจำได้นะลูกนะเดือนเนี้ยมันคงไม่หนีห่างกันนะลูกนึกออกไหมโอเคคนวันพุธเป็นช่วงที่มีงานเข้ามีสัญญามีการผูกมัดเห็นไหมเห็นไหมมันจะมันจะต้องเป็นโซ่กันมานะลูกนะคนเรามันไม่มีกระโดดข้ามนอกจากว่าดวงเจ๋าจริงๆนะลูกนะโชคลาภกำลังมาแบบมากๆทางการงานแต่การมากันแบบมากๆทางการงานเนี่ยหมายถึงครั้งที่แล้วคุณจับอยู่ไหมคุณเอาอยู่ไหมป้ามีคำถามอยู่ในเมื่อเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วนะลูกถ้าใครติดตามป้าหนูจะรู้ว่าหนูสมควรจะดำเนินชีวิตของหนูยังไงเพราะครั้งที่แล้วกำลังเข้าไปในสิ่งที่ไม่เคยเข้าสิ่งที่มีเพิ่มเติมแล้วคุณจับอยู่ไหม ทีนี้พอคุณจับอยู่กำลังมาแบบมากๆทางการงานเข้าใจที่ป้าพูดไหมป้าบอกตอนนี้การงานกำลังมาแต่ครั้งที่แล้วคุณจับอยู่ไหมล่ะถ้าคุณจับไปอยู่งานก็มาแต่ไม่มาแบบมากๆแต่ถ้าคุณจับอยู่นี่ไงมันมีเหตุและผลคุณจะขึ้นปสองคุณต้องเรียนปหนึ่งก่อนถูกไหมล่ะคุณอยู่ๆมันไม่เหมือนสมัยก่อนพาร์ทชั้นมันเป็นไปไม่ได้นะลูกตอนนี้มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนก่อนที่จะคุณจะขึ้นปสองคุณต้องเรียนปหนึ่งก่อนไม่มีอะไรที่กระโดดข้ามไม่มีอะไรที่ที่มันเป็นไปไม่ได้ป้าตุ่มดูจากตัวเลขและมีเหตุและผลความเป็นไปได้มีไม่ได้ไม่ได้เพ้อเจ้อนะลูกนะการงานมีงานเข้ามีสัญญาแต่ตัวเองมีปัญหานะให้บริหารให้ดีการเงินมีเข้าแต่ต้องมีรายจ่ายกับญาติญาติอาจมีการเจ็บไข้ได้ป่วยปู่ย่าตายายญาติได้ทั้งหมดนะคะความรักแอบชอบเขาเขาแอบชอบเราคือการแอบรักยังไม่สมควรมีคู่อันนี้เตือนแล้วเตือนอีกคือคำพูดเดิมนะคู่ครองถ้าคนมีแล้วมีเกณฑ์มีชู้ทั้งเราและเขานะถ้ามีคู่ครองแล้วเกณฑ์มีชู้ทั้งเราและเขาศัตรูระวังการเจ็บไข้ป่วยของตัวเองและญาติเห็นไหมโรคภัยเคยเตือนเรื่องสอง จนถึงเนื้อร้ายควรดูก็ยังเตือนอยู่นะลูกนะไอ้ตรงนี้ก็ยังเตือนอยู่อุบัติเหตุอย่าไปในค่ำมืดหรือไม่เคยไปมีเกณฑ์เสียตัวมีเกณฑ์เสียตัวเนี่ยเกณฑ์เสียตัวเนี่ยป้าทายมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะ ปีฉลูเนี่ยของคนวันพุธเนี่ยป้าทายมาอย่างนี้ตลอด กลับไปดูไม่รู้ย้อนดูได้หรือเปล่าทีมงานย้อนดูได้ไหมถ้าเขาไปดูกลับไปดูเลยลูกนะแล้วถ้าหนูมาเนี่ยก็ยังยังเตือนคำเดิมอยู่เห็นไหมว่าตัวนี้ป้ายังเตือนอยู่จนกว่าจะเปลี่ยนนักษัตรใหม่หรือถึงวันเดือนปีคุณเกิดสิงหามันต้องไปชนสิงหานะคุณถึงจะเปลี่ยนนักษัตรใหม่นะลูกถึงมันจะเป็นชั่วฉลูขานต่อแต่อายุคุณจะต้องไปชนในเดือนของคุณเกิดสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีข้อดีงานดีมีโอกาสเข้าสังคมที่ดีขึ้นทำตัววางตัวให้เป็นเนี่ยทำตัววางตัวให้เป็น ครั้งที่แล้วป้าบอกเอาให้อยู่นะข้อเสียการเจ็บป่วยจนถึงเมียน้อยเมียเก็บช่วงนี้คนวันพุธถ้ามีบุตรแล้วบุตรเริ่มก่อเริ่มใหม่ให้กำลังใจจะเอาใจช่วยบุตรด้วยถ้าคนที่มีบุตรแล้วให้เอาใจช่วยแล้วก็คอยดูแลบุตรระวังบุตรติดยาหรือเข้ามัวเมาอันนี้มันมีข้อพิเศษอีกนะถ้ามีบุตรบุตรที่อยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อให้ระวัง คือให้เอาใจใส่ติดตามเลขสวยคือเลขแปดเลขแปดคือเลขที่ที่เขาเรียกว่ามีสิ่งลี้ลับมีสิ่งแอบแฝงก็คือจากบุตรจากอะไรนี่นะที่บอกว่าทำไมถึงจากบุตรเนี่ยก็คือหมายถึงว่าบุตรจะนำปัญหาดีเรื่องดีมาให้เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปในสิ่งที่ที่เขาปิดบังอ่ะต้องค้นหากับบุตรให้ได้นะไม่สวยสี่กับสอง สี่กับสองคือความไม่แน่แน่นอนของตัวเองความจุกจิกของตัวเองไม่ใช่จุกจิกของใครนะจุกจิกจากตัวเองความไม่แน่นอนของตัวเองเอาไม่เอาเอาไม่เอาอย่างเงี้ยคนวันพุธถ้าไม่แน่นอนไม่เป็นไม่เป็นผู้นำไม่เป็นผู้นำให้ตัวเองไม่เป็นผู้นำให้ครอบครัวมันเรื่องจุกจิกทั้งนั้นสีสวยแดงส้มครั้งที่แล้วบอกสีหนักๆแต่ตอนนี้สีสวยแดงส้มก็ถือว่าหนักไม่สวยเทากับม่วงคือความไม่ชัดเจนให้ไปไหว้พระที่เป็นผู้หญิงที่เป็นสิ่งที่เป็นหญิงก็พระโพธิสัตว์กวนอิมแม่นาคพระโขนงได้พระโพธิสัตว์ก็ยังเป็นอันเดิมสิ่งเดิมเพราะเขายังอยู่ในเกณฑ์เดิมคนวันพุธไม่ได้เปลี่ยนแปลงพูดเหมือนเดือนธันวาแต่มันจะมีเปลี่ยนแปลงคือหมายถึงเรื่องการใช้เงิน ความเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติที่เพิ่มเติมคนวันพุธซึ่งถือว่าดีนะเพราะความดีมันยังอยู่มันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่เอาให้อยู่จับให้ได้